การประชุมครม.เศรษฐกิจในสัปดาห์นี้นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนของประชาชนคนไทยนะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าหนี้ครัวเรือนในปัจจุบันนี้เนี่ยภาพมันเป็นอย่างไรแล้วรัฐบาลมีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างไปติดตามพร้อมกันกับพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ค่ะบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงค่ะคุณนิวโดยเฉพาะยอดหนี้เสียตั้งแต่ต้นปีจนถึงพฤษภาคมปีนี้นะคะเข้าขั้นวิกฤตแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าหนี้เสียกลุ่มไหนที่มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นบ้างแล้วก็รัฐบาลจะมีมาตรการอะไรมาช่วยแก้ปัญหานี้บ้างนะคะไปดูยอดหนี้เสียก่อนค่ะของคนไทยตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะจนถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะเป็นข้อมูลจากเครดิตบูโรณวันเดือนพฤษภาคมปี 67 นี้เลยนะคะสินเชื่อรวมยอดคงค้างในระบบอยู่ที่ 13,600 ล้านล้านบาทเลยนะคะแม้ว่าจะมีการปล่อยสินเชื่อลดลงร้อยละ 0.1 เมื่อเทียบกับเดือนเมษายนปี 67 นะคะก็คือแบงก์ก็ไม่กล้าปล่อยเพราะว่าดูแล้วคนไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้แต่หนี้ก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะและก็เป็นหนี้เสียคุณผู้ชมดูตัวแดงๆ 1,140,000 ล้านบาทดูดีเดี๋ยวตกใจนะคะเทียบแล้วก็เพิ่มนะคะกว่าเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วถึงร้อยละ 11.3 เทียบกับเมษายนปีนี้ก็เพิ่มขึ้นอยู่ดีนะคะร้อยละ 3.2 และถ้าไปเทียบกับช่วงโควิดระบาดเมื่อ 4 ปีที่แล้วคุณผู้ชมตอนนั้นว่าหนี้เสียเยอะแล้วนะคะมีถึง 1,100,000 ล้านบาทปีนี้ทุบสถิติค่ะ 1,140,000 ล้านบาททีเดียวแบ่งเป็นหนี้เสียกลุ่มไหนบ้างคุณผู้ชมตอบลิซ่ามาได้นะคะในคอมเมนต์ด้วยคุณเป็นหนี้อะไรอยู่บ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะหนี้เสียครัวเรือนไทยที่เพิ่มมากที่สุดอันดับหนึ่งนะคะรถยนต์ค่ะตอนนี้มีอยู่ 250,000 ล้านบาทที่เป็นหนี้เสียนะคะตัวเลขเทียบกับเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 30.1 ถ้าเทียบกับเมษายนปีนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะร้อยละ 2.5 มีรถที่เสี่ยงจะโดนยึดค่ะ 807,000 คันด้วยกันนี้ต้องถามคุณผู้ชมคุณนิวคุณโกคุณหนึ่งคุณเป็นหนี้อะไรบ้างคะ รถนิวเป็นบัตรเครดิตอยู่บ้าง โอ้บ้านเยอะแยะเลยใช่ว่านี่เป็นปัจจัยพื้นฐานคุณผู้ชมต้องมีอยู่แล้วอ่ะเราจะจัดการยังไงเดี๋ยวไปดูกันแต่มาดูหนี้อันต่อไปก่อนนะคะรถยนต์เนี่ยเยอะสุดเลยนะคะรองลงมาเป็นหนี้บ้านใครๆก็อยากมีบ้านนะคะ 218,000 ล้านบาทนะคะก็เทียบกับเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 19.4 เทียบกับเมษายนปีนี้นะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.6 มีบ้านที่เสี่ยงจะโดนยึดเพราะผ่อนไม่ไหวนะคะคุณผู้ชมดอกมันเยอะเหลือเกินนะคะ 157,000 หลังเข้าไปแล้วอ่ะบัตรเครดิตคุณนิวคะคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มนี้ใช่ไหมคะหลายคนเป็นแหละนะบางคนก็ต้องยอมจ่ายขั้นต่ำเพราะว่าบางทีจ่ายไม่ไหวนะคะ 67,000 ล้านบาท นี่บัตรเครดิตนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณร้อยละ 15.6 เพิ่มขึ้นจากเมษายนปีนี้ร้อยละ 2.4 นะคะนี่ก็เป็นหนี้ครัวเรือนที่เป็นปัญหาใหญ่ดินพอกหางหมูตอนนี้รัฐบาลทำอะไรอยู่ค่ะมีมาตรการที่ดำเนินการแล้วนะคะคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของสินเชื่อบ้านนะคะก็ทำผ่านกลไกเครื่องมือของภาครัฐก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์มีการปล่อยสินเชื่อบ้านเข้าระบบไปนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนร้อยละ 34 ของหนี้บ้านทั้งระบบนะคะและที่ทำไปแล้วอีกเหมือนกันก็คือโครงการคลินิกแก้หนี้โดยร่วมกับสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะช่วยเคลียร์หนี้ช่วยจัดระเบียบโครงสร้างหนี้ให้กับกลุ่มคนที่กำลังจะเป็นหนี้เสียหรือตอนนี้เป็นหนี้เสียอยู่แล้วและตอนนี้มาตรการที่รัฐบาลกำลังพิจารณาซึ่งท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ออกมาพูดด้วยเร็วๆนี้นะคะก็คือเรื่องของหนี้บัตรเครดิตค่ะกำลังจะปรับอัตรานะคะการจ่ายขั้นต่ำของหนี้บัตรเครดิตจากปัจจุบันเนี่ยก็สมมุติยอดหนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่จ่ายขั้นต่ำได้นะคะ 8% ร้อยละ 8 ของเงินต้นไปก่อนแต่ขอปรับลดหน่อยได้ไหมจ่ายน้อยกว่านี้หน่อยเพราะคนจ่ายไม่ไหวให้ลงเป็นสักร้อยละ 5เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรให้การตอบรับอย่างไรนะคะรวมทั้งหนี้กยศด้วยคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะมีการคำนวณยอดหนี้ใหม่ตามกฎหมายใหม่นะคะทั้งเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็เบี้ยปรับด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นมาตรการที่รัฐพยายามจะช่วยรวมไปถึงหนี้นอกระบบก็ไม่ได้ทิ้งนะคะก็พยายามที่จะพิจารณาหารือกันอยู่ว่าจะทำยังไงให้ดึงเจ้าหนี้นอกระบบกลับเข้าสู่ระบบมากขึ้นนั่นเองค่ะคุณนิว